ครับอันนี้ก็เป็น EP 2นะครับก็อยู่ที่สมเด็จง่วนเชียงสาขาเมืองพลก็อยู่กับพี่แหล่เหมือนเดิมเดี๋ยวพาดูรถทั้งหมดที่เหลือกันเลยนะเพื่อนๆ ตรงนี้รอเนื้อคู่อยู่มาเจอกันได้เลยคันนี้
ใช่ครับ
ก็เหมือนเดิมโปรโมชั่นช่วยดาว
ใช่ครับ
10% เป็น
ไปก็
15% ไปเลย
15% แล้วก็
ช่วยดาว
ช่วยซื้อ
แล้วก็โปรโมชั่นช่วยซื้อช่วยแลก turn แลกเปลี่ยนในราคาที่รับ
ใช่ครับ
turn สูงแล้วก็ช่วยซื้อช่วยปิดไฟแนนซ์ในราคาที่สูงนั่นเองประมาณนี้
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวคันแรกก่อนเลยพี่คันแรกเป็นไงบ้างหน้าแชมป์คันนี้
คันนี้ก็ Toyota Vigo Champ ปี 2013
ปี 13 ราคาเปิดอยู่ที่
ใช่ 400,000 กว่าบาท 400,000 ต้นๆข้างในใช่ครับ
400,000 ต้นๆก็เท่ากับไอคันข้างในใน EP แรกนะถือว่าเป็นตัวเตี้ยซึ่งหน้าหล่อขึ้น
ครับ
ประมาณนี้อ่ะดูภายนอกก่อน นี่ก็ประมาณนี้ส่วนคันนี้เจ้าตลาดเลย
อันนี้เป็น
ยกสูง
ใช่ D-Max เครื่อง 3,000
Highlander เครื่อง 3,000 ด้วย ตัวนี้ปีเท่าไหร่ครับพี่
ตัวปีนี้ปี 13 ครับ
ปี 13 ราคาเปิดอยู่ที่
ประมาณ 500,000 ต้นๆครับ
500,000 ต้นๆ
ใช่ครับ
เงินสดคุยกันได้ลดได้เยอะ
ลดได้เยอะครับ
เข้ามาคุยกัน ก็เข้ามาดูสภาพตัวจริงก่อนนะแล้วก็อยากได้ของแถมอะไรก็มาคุยกัน
ส่วนก็ได้ครับ
อันนี้ สวยเหมือนกันนะ
อ๋อนี่มิตซูไททันพัทนะครับ
ไททันพัท
ตัวนี้เป็นตัว G L I G G L เป็นตัวท็อป
GL ตัวท็อปก็คือเครื่อง 2.4 ดีเซล
2.4 ใช่ครับ
มีเทอร์โบ
เป็นตัวท็อป ตัวนี้จะพิเศษมีกล้อง 4 ตัวกระจกสองข้างด้านหน้าด้านหลัง
กล้อง เดี๋ยวผมส่องให้ นี่กล้อง
ใช่แล้วก็มุมกระจกใต้กระจก
แล้วก็ตัวนี้
แล้วก็ด้านหลังมีทั้งหมด 4 ตัวรอบคันเลยตัวท็อปสุดเลยของ
โอ้โห ตัวยกสูง
ใช่ครับตัวพัดเลย
เป็นตัวท็อปสุดก็คือมีกล้อง4ตัวเครื่อง181แรงม้า
ใช่ ใช่ครับ
ได้ล้อแม็กอย่างนี้เลยนี่หล่อๆอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆ อันนี้มันดูราคาแล้วครับพี่เร้าใจขนาดไหนคันนี้
คันนี้อยู่ที่ 500,000 กว่าบาท 500,000 ปลาย
500,000 ปลายๆแล้วก็รถปี
ๆปี 53 ครับคันนี้
53ก็เป็นโฉมเดียวกับโฉมปัจจุบันนั่นแหละ
ใช่ครับผมเดียวที่จอดโชว์รูมเลย
โฉมเดียวกับโชว์รูมเลย
ตัวเอานิว
all new เลย ถือว่ายังสวยอยู่เลยนะ สวยสวยสวย คันถัดมา
ก็จะเป็น 1.9 นะครับตัว L รถตัว
1.9
Highlander รถปี 62
ปี 62 Highlander ปี 62 ตัว L
อัน นี้ราคาก็ 500,000 กว่าบาทเหมือนกัน
500,000 กว่าบาท 500,000 ต้นหรือกลาง
ไปปลาย 500,000 ไป
อันนี้ก็ปลายๆเหมือนกันก็คือได้ล้อ TE 37 ตัวนี้นี่
ก็รถปีใหม่ 37ครับ ออก 18
TE 37ขอบ18ก็ถือว่าทรงสวย ทรงสวยทรงสวย นี่
สีดำก็อยู่
ที่นี่ก็มาก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะ เราฟรีให้อยู่แล้วเนาะค่าจัดค่าโอน
ใช่ ใช่
ค่าจัดค่าโอนคือค่าจัดไฟแนนซ์เราฟรีให้เลย
ก็ ฟรีให้ทุกอย่างฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีประกันภัยชั้น 1ชั้น 2แล้วก็
มีให้ชั้น1ชั้น2ด้วย
ใช่แล้วประกันเครื่องอีก1 ปี
แล้วประกันเครื่องให้1ปี ประมาณนี้ก็ต้องบอกก่อนอันนี้คือข้อแตกต่างรถมันเลยราคาถึงว่า อาจจะแพงอาจจะสูงนิดนึงแต่ว่านี่คือข้อแตกต่างคือมันมีการรับประกัน
ใช่ครับ
ถ้าเพื่อนๆไปซื้อรถบ้านทั่วไปเงี้ยคือขายแล้วเขาขายเลยนะเพื่อนจบเลยไม่มีรับประกันนู่นนี่นั่นนะ
จบเลย ใช่ครับอันนี้คือ
แต่อันเนี้ยสามารถที่จะเข้ามา service ได้
ใช่ครับดูแล
<coughs> ดูแลได้ตลอดประมาณนี้แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอยู่ตรงนี้ตลอดนะเพื่อนๆอยู่ที่เมืองพลเนี่ยไม่ได้หนีไปไหน
ใช่ครับ ไม่หนีเต็นท์ใหญ่
เต็นท์ใหญ่เนี่ยเชื่อมั่นได้ประมาณนี้ อันนี้เป็นไงบ้างพี่
อันนี้เป็น Isuzu D-Max 1.9 ตัว S นะครับปี 60
1.9 ตัว S ปี 60
ใช่เป็นล้อกระทะตัวนี้
ก็สายบรรทุกเบื้องต้น
ใช่ครับ
นี่เรากระทะ ราคาครับพี่ราคา
ราคาอยู่ที่ 470,000 ครับ
470,000
ใช่
เงินสดลดได้
พวกนี้ก็จะเป็นพวกรีโว
ถือว่าสวย นี่ก็เป็นตระกูลแบบว่ามี4คันอะที่เป็นแบบว่าตัวเตี้ยรีโวหมดเลยตัวนี้นะ
ใช่ครับ
ขึ้นอยู่ความชอบละขาวกับเทาแค่นั้นเองประมาณนี้ราคาครับพี่เป็นไงบ้าง
คันนี้ก็ราคาอยู่ที่ 480,000 ครับ ใช่
480,000 ก็ถือว่าสวย
รถปี 59
รถปี59สดๆใหม่ๆเลย
ใช่ครับ
นี่ได้ล้อเดิมยาง
ล้อเดิมจากโรงงาน
เดิม โรงงานด้วยแล้วก็ทุกคันเนี่ยมีพื้นปูกระบะหมดละเรียบร้อย มีกันชนหลังให้มีอะไรครบหมดเรียบร้อย
อย่างครับ
ต่อไปคือพร้อมใช้
ใช้งานเลย
พร้อมใช้งานได้เลย
รถปีเดียวกัน
ไม่ต้องแบบว่ากังวลไปซื้อไปซ่อมนู่นนี่นั่นประมาณนี้ซื้อไปใช้
ใช่ครับเพราะว่าก่อนจะออกแล้วก็ เช็คระบบให้ระบบไฟทุกอย่างเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเช็ค
ใช่ เช็คให้ทุกอย่างเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย
อะไรทุกอย่าง ใช่ครับ
ชื่อเสียงที่สร้างมามันจะแลกกันไม่ได้เลย
ใช่ครับ
แต่ถ้ารถมีปัญหาไปคันเดียวเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องโครงสร้างเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะถ้าเป็นเต็นท์ใหญ่ขนาดนี้นะเพื่อนๆโครงสร้างเนี่ยเขาไม่ให้มีรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่ๆนะเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยว
ใช่ครับ คัดเกรดมาเลย
ไม่งั้นเขาเสียชื่อเสียงเขานะเพื่อนๆอันนี้คือข้อแตกต่างนะว่ามีทำไมมันถึงแพงมันถึง ถูกอะไรเงี้ยข้อแตกต่างกันเลยนะอ่ะอันนี้เป็นไงบ้าง
ตัวนี้ก็รุ่นเดียวกันครับกับคันนี้เลยรถปี 59เลยฝาแฝดครับ
ฝาแฝดเลยฝาแฝดเลยฝาแฝดเลย
เป็นตัว G
ตัว G เป็นไงบ้างครับพี่อันนี้
ใช่ครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น6เกียร์เหมือนกันแล้วก็มี Eco Mode นะครับเป็น
อืม อืม
ABS Airbag คู่นะครับพวกนี้ เป็นตัวท็อป
ตัวท็อปเลย
ใช่ครับ
ราคาใกล้เคียงไหม
ใกล้เคียงราคาเดียวกัน 480,000
480,000
470,000 480,000 ประมาณนี้
ก็ใกล้เคียงกัน
ครับ
โหมีอีกเพียบเลย อันนี้เป็นไงบ้างพี่
ตัวนี้จะเป็น Revo ตัว E ปี 60
ตัว E ปี60ก็คือใหม่ขึ้นมาหน่อย
ใช่ราคาเท่ากันเลยเพราะว่าต่างแค่ปี
ก็แล้วก็ตัว E ด้วยแหละตัว E ก็จะถูกหน่อยอันนี้ตัว
ใช่ครับตัว E
G ก็จะแพงหน่อย
ตัวนี้จะเป็นปี59ตัวนี้จะเป็นปี 60 จะ
ปี 59 ปี 60ราคาก็ใกล้เคียงกัน
ใช่ครับใกล้เคียงกัน
ก็4 4 7 4 8 ประมาณนี้
ใช่ครับ
ก็ถือว่าโอเค
เพราะว่ามันได้ปีกว่า
ปีมันใหม่กว่า
ใช่ครับ อันนี้ก็ตัวเดียวกัน
แล้วขาวสดนะขาวแบบโอเคเลยขาวสวย
อันนี้ตัวเดียวกันเลย
<coughs> อันนี้ ก็คือปี 60มีเหมือนกัน
เหมือนกันครับ ตัว E เหมือนกัน
ราคาก็ประมาณ 470,000 480,000 ประมาณนี้
ครับ
แต่ไม่ต้องกลัวหรอกที่นี่เงินสดลดได้
คุยกันได้ครับ
คุยกันได้จัดราคาจัดก็คุยกันได้
ได้ครับ
ขอให้เข้ามาคุยกัน
ตัวนี้ก็จะเป็น มิตซูบิชิ All New นะครับรถปี
มิตซูบิชิ
53 เหมือนกัน
ปี 53 เหมือนกัน
ใช่เป็นตัว GLS
GLX
ใช่
หน้าใหม่แล้วเรียบร้อยหน้าใหม่ปี
หน้าใหม่
53 อย่างนี้เปิดดูที่
ตัวนี้ก็อยู่ที่ 400,000 กว่าบาทเหมือนกันครับ
400,000 กว่าบาท
ใช่ราคาไม่ทิ้งกันเลย
ก็ถือว่า ไม่ทิ้งกันเลย
รถปีใหม่ด้วยสภาพใหม่ๆไม่วิ่งได้แค่10,000 กว่าโล
ไม่นี้10,000 กว่าโลดูภายในไหมสักคันหนึ่งนะ
ได้ครับ
อึ๊บ นี่พื้นบุกบะให้นะ นี่ภายใน
12,000ไม่
ไม่12,000นะเพื่อนๆ12,000ซอกในสวยโหรอยแต้มมันอยู่เลยอะ ซอกประตูนี่เดิมเบาะไม่มีรอยยับเลยนะแน่นๆเลยนะโฟมอัดขึ้นรูปมาแบบ ผ้าหลังคาสวยเปิดแคปไปด้วยโอ้โหสบายนะคันนี้ นี่เห็นไหมเปิดแคปนี่ดูสติ๊กเกอร์นะอยู่ครบ นี่โอเคประมาณนี้นะ
ข้างหน้ากัน
ผ่านเลยคันนี้ผ่าน อ่ะมีรถเก๋งด้วยใครมองหารถเก๋งก็มีนะเฮ้ยอันนี้รถอะไรเนี่ยแปลกดี รถ Honda Freed
Honda Fit เป็น5 ประตู
ประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้าง
อันนี้ยังไม่เป็นสไลด์เพราะว่าตัวเป็นตัว S
อ๋อสไลด์ อ๋อเป็นเกรดตัว S ยังไม่สไลด์
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างพี่ราคา
ราคาอยู่ที่300,000 กว่าบาทครับคันนี้
เนี่ย300,000
ใช่ครับ
โอ้โหนี่มันเป็นรถที่เราต้องเก็บแล้วนะหายากนะ
เป็นรถ
กว่าเท่าไหร่พี่300,000เท่าไหร่
ประมาณ 350,000ครับ
เนี่ย350,000
ครับเป็นรถครอบครัวด้วยสบาย7 ที่นั่ง
7ที่นั่งด้วยสบายสบาย
นะ
โอ้โหสวยสวยสวยเลย350,000 Honda Freed โอ้ยอันนี้ยอดฮิตเลย
ได้ Honda City ตัว S
ตัว S มากี่ทีก็หมด
ปี 61
ปี61ได้ไฟ daytime แล้ว
ใช่ครับ
โอ้โหสวยตัว S เป็นไงบ้างพี่ราคา
ราคาอยู่ที่ 400,000 กว่าบาทครับ 450,000คันนี้รถปีใหม่ๆเลยสภาพ
ประมาณ 450,000รถปีใหม่ๆเลย
ใหม่
เอาไปจัดทรงหน่อยได้ล้อแม็กหน่อย
ๆใช่ครับ
ใส่ท่อหน่อยจบเลยรอ อ่ะอีก3คันสุดท้าย
ก็พวกนี้ก็จะเป็น Altis ปี59เป็นตัว G
ออติสปี59เกรดตัว G ราคาเปิดอยู่ที่
ตัวนี้ก็อยู่ที่ 400,000 ต้นๆ
400,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะเพื่อนๆแต่โดยส่วนตัวเนี่ยเมื่อเทียบกันแล้ว
ครับ
sizing นะไอ้คันนี้ก็ใหญ่กว่าเยอะนะ
ใช่ครับใหญ่กว่าเป็นเครื่อง 1.6 ตัวนี้
1.6 ใหญ่บึ้บเลย
จะเป็น 1.5
1.5 แต่ทุกอย่างเนี่ยเป็นเบนซินเหมือนกันหมด
ใช่ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่เคยลมแก๊ส
ไม่ครับอันนี้คือ
นะสีเดิมๆโรงงาน
ถ้าเป็นแก๊สเราจะไม่เอาเลยครับ
ก็คือโอกาสไปแท็กซี่สูง
ใช่ครับ
<laughs> ประมาณนั้นนะครับ
เพราะว่าเขารุ่นนี้เขาจะบอกว่าเป็นรถแท็กซี่เยอะแต่นี้คือรถเราจะไม่มี
ก็เหมือนเดิมใช่
ไม่เอารถแท็กซี่เลย
ก็คือขอให้เปิดใจ
ใช่ครับ
ถ้าสมมติมองข้ามไอ้ที่หน้าตาแบบนี้แล้วคิดว่าเป็นแท็กซี่ไปได้เนี่ยจะได้รถที่ดีแล้วก็ราคาถูก
ใช่ครับ ก็เข้ามาดู
ไปดูข้างในไหม
ได้ครับ
ใหญ่มากนะเพื่อนใหญ่กว้างขวางมากเลยนะ ดูข้างหลังให้นะ เนี่ยดูเนี่ยประตูเนี่ย เข้ามาเนี่ยโอ้โหข้างในเป็นหนังเลยนะ นี่เป็นหนัง
เบาะหนัง
โอ้โหสวยแล้วมันกว้างอ่ะ
กว้าง
ไม่เท่าไหร่นะพี่คันนี้
ไม่อยู่ที่200,000ครับตอนนี้
มาอยู่ที่230,000นี่
ไม่เดิม
ไมล์เดิมๆมีร่องรอยการใช้งานก็ไม่เป็นไร ก็เหมือนกันเลยหน้าตา
รุ่นเดียวกัน เป็นรุ่นเดียวกันใช่
มาคู่กันรุ่นเดียวกัน ก็คือ ราคาเท่าไหร่นะพี่
ตัวนี้400,000 กว่าบาทครับ
420,000
ประมาณ
ประมาณ 420,000 430,000รถปีเท่าไหร่นะ
รถปี59ครับ
59ก็ถือว่าโอเคนะสวยได้ล้อแม็กยางใหม่ด้วยยางเดิมด้วย
ตัวนี้ ก่อนจะเป็นโฉมใหม่
ประมาณนี้นะก็สวยคันสุดท้าย
โตโยต้ายาริสปี62
ยาริสปี62คราวที่แล้วมายังอยู่
ยังอยู่
นี่ ที่ผมเอาความคิดผมส่วนตัวนะ
ครับ
ผมว่าสีมันแปลกถ้าเป็นสีขาวหรือสีดำในป่านนี้ออกไปแล้ว
ใช่
สีมันต้องเจอแบบคนถูกโฉลกอ่ะ
ถูกต้องครับ
มันยังเลยไม่เจอเขายังไม่เจอเนื้อคู่
ยังหาเนื้อคู่อยู่
แต่หน้าตาเขาก็คือว่าใหม่แล้วนะหน้าตาใหม่แล้วก็ได้ล้อมงล้อแม็กมาแบบสวยๆเลยนะ
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นตัวโฉมใหม่เลย
เนี่ยหน้าใหม่แล้วนะ
ใช่ครับ
เป็นเครื่องเท่าไหร่ 1,500 หรือ 1,200 นะพี่
1,200ครับ
ก็คือเป็นยาริสเหรอ
ใช่ครับยาริสปี
ยาริสปี1,200เครื่อง 1,200 ปีเท่าไหร่พี่เนี่ย
ใช่ ปี62
ปี62ราคา
ตัวนี้ก็อยู่ที่400,000 กว่าบาทเหมือนกัน
400,000 ต้นๆน่ะ
ใช่ครับ
ประมาณนี้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่ต้องกลัวเรื่อง <coughs> แบตเตอรี่เนาะ
ใช่ครับตอนนี้เราดูแลให้
ยางแม็กซิส เหตุผลเพราะว่าที่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเลื่อนเข้าเลื่อนออกเก็บรถตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยรถมีการขยับเขยื้อนแล้วก็มี
ใช่
การสตาร์ททุกเช้าทุกเย็นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยหมดปัญหาเรื่องยางกดทับยางบวมยางนู่นนี่นั่นได้เลย ก็แล้วก็สตาร์ทด้วยวอร์มเครื่องด้วยอะไรเงี้ยก็คือหมดปัญหาเรื่องรถจอดนานนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยคือดีอ่ะพูดง่ายๆ ก็คือประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวฝากเบอร์โทรหน่อยพี่
062ครับ
062
236
236
5768ครับ
5768ก็ติดต่อพี่แหล่ได้เลยครับคลิปนี้ไงก็ขอบคุณพี่แหล่มากครับขอบคุณครับนี่สวยๆทุกคันเลยครับที่นี่
ครับครับ